สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพลังรักพลังเงียบครับ ยินดีต้อนรับแฟนคลับหมอลำทุกๆท่านเด้อพี่น้องเด้อนะครับ คลิปนี้นะครับ มีข่าวดีนะครับอ่ามีเรื่องราวดีๆมาบอกอีกแล้วครับ มีข่าวดีๆมาบอกครับสำหรับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ลูกสาวที่ กำลังรอคอย อ่า สิ่งนี้อยู่อ่าสิ่งที่ผมจะพูดถึงในคลิปนี้นั่นก็คือ สิ่งที่พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี หลายคน รอมาน่าจะสักระยะแล้วนะครับพักใหญ่ๆแล้วนั่นก็คือละครครับ อ่าเว้าถึงละครละครเรื่องหยังพี่น้อง เอา คอมเมนต์เข้ามาคิดว่า <laughs> คิดว่า ละครเรื่องหยังครับที่ผมสิเว้านี่ นะครับอ่าพร้อมหรือยังนะครับผู้ใดบ่ได้เบิ่ง ทีวีมา หลายปีแล้วนะครับ คอมเมนต์เข้ามาพี่น้องครับจะมาดูทีวีเพราะ เหตุผลนี้หรือเปล่านะครับในรอบนี้นั่นก็คือละครเรื่องสงครามหมอลำพี่น้องครับสงครามหมอลำมาแล้วเด้อพี่น้องมาแล้วสงครามหมอลำครับนี่ นะครับสงครามหมอลำมาแล้วนะครับวันที่เท่าไหร่นะครับวันที่เท่าไหร่นะครับ นี่ครับวันที่ครับอ่าวันที่และเวลาครับเตรียมตัวให้พร้อมครับนี่เลยนะครับ สงครามหมอลำนะครับจาก ช่องวันนะครับช่องวันสามสิบเอ็ดเด้อพี่น้องเด้อนะครับจะเริ่ม ออกอากาศในวันที่สิบห้ากันยายนนะครับสิบห้ากันยายนนี้นะครับสิบห้าสิฮอดนี่พี่น้อง ก่อนที่จะเปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ละครเรื่องนี้จะลงสู่จอครับหมอลำจะเปิดฤดูกาล แต่ในทีวีก็ นะครับจะเกิดสงครามกันขึ้นนะครับสงครามหมอลำนั่นเองอ่าซึ่งในละครเรื่องนี้ก็มีศิลปิน นะครับ ดารามากมาย นะครับหลายคนร่วมแสดงน้ำกันนะครับหนึ่งในนั้นไม่พลาดครับที่หลายๆคนรอคอยนั่นก็คือลูกสาวเนาะลูกสาวอุ๋งอิ๋งนะครับเพิ่นได้เป็นดาราเด้พี่น้องเพิ่นได้เป็นดาราแล้วนะครับเออนะครับส่วนสิออกหลายบ่หลายนะครับ บ่แน่ใจเนาะเท่าที่จำได้อุ๋งอิ๋งไปถ่ายอยู่ น่าจะสองรอบนะพี่น้องสองรอบสามรอบ นะครับ สองรอบนี้เหมือนจะถ่ายอยู่ในในกทมนะอยู่อยู่ปทุมนี่แหละนะครับอยู่ปทุมธานี ครับเหมือนถ่ายสองรอบแล้วก็อีกรอบนึงเห็นว่าไปถ่ายอยู่อ่า อยู่ไสนออยู่แถวแถวบุรีรัมย์ถ้าจำบ่ผิดนะพี่น้องครับที่ไปขึ้นเวทีจริงครับไปขึ้นเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงจริงๆนะครับอ่าเวทีฤดูกาลที่แล้วนี่แหละนะครับ ในสงสงครามหมอลำผมได้เบิ่งตัวอย่างแล้วพี่น้องได้ดูตัวอย่างแล้วนะครับก็คือเป็นเวทีสาวน้อยนะครับที่ว่า มีพี่ต่ายอรทัย นะครับไปขึ้นอุ้ยบ่แม่นบ่แม่นอยู่บุรีรัมย์ดิผมจำไปแล้วอยู่วัน อยู่งานทำบุญเอออยู่งานทำบุญหา พอสงกรานต์ จำได้แล้วครับอ่า งานทำบุญ หาพอ หาพอบอสโจครับพอสงกรานต์ครับ ที่เพิ่นไปถ่ายถ้ำครับนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละถ้าใครจำได้นะครับที่บอสโจบอกว่าจะมีพี่ต่ายอรทัยมานั่นแหละครับมือนั่นแหละครับเป็นมือถ่ายทำละคร เรื่องนี้ครับอ่าอีกมือหนึ่งเนาะมื้อนั้นผมบ่ได้ไปครับผมก็บ่แน่ใจว่า อ่า ตอนที่ถ่ายนี่ลูกสาวได้เข้ากล้องได้เข้าอีหยังน้ำเพิ่นบอนะครับแต่ว่าเห็นเห็นเห็นในตัวอย่างเนาะเห็นในตัวอย่างก็มีพี่ต่ายขึ้นเวที นะครับ แวบๆนะครับมีตัวอย่างอยู่ไปเบิ่งได้ครับไปเบิ่งตัวอย่างได้ครับทางเพจทางเพจของช่องวันเนาะนะครับไปดูได้นะครับส่วนศิลปินดาราแน่นอนครับขาดบ่ได้ครับอืม เนาะเชื่อว่าหลายคน ปัด เซ็ตถูโทรทัศน์ที่บ่ได้เปิดบางคนเนี่ยยัดใส่กล่องไว้แล้วนะครับ <laughs> บางคนหนูกัดสายขาดไปแล้วนะครับอ่าอย่างเช่นผมครับ ตั้งแต่ซื้อมาเปิดมาพอสามเทื่อพี่น้องเอ้ยนะครับ นี่ ย้อนคนนี้เลยครับพี่น้องย้อนคนนี้คนเดียวครับนี่เพื่อนได้เป็นดาราเลยดิพี่น้องนี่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  เป็นจังไหน เป็นจังไหนครับนี่ เราจะเช็ดถูทีวีเพราะคนนี้เลยครับ นะปกติผมก็บ่ได้เบิ่ง ละครทีวีอยู่แล้วพี่น้องครับมันก็เบิ่งแต่ใน มือถือเนาะ เลื่อนแต่เฟซบุ๊ก เฟซบุ๊ก ติ๊กตง ติ๊กต็อก แม่นบ่ครับแต่ว่าในทีวีแทบบ่ได้เปิดเลยพี่น้องครับนะประหยัดไฟได้หลายเติบอยู่ก็ทุกมื้อนี้ก็ยังบ่ฮู้ว่าซื้อมาเฮ็ดหยังนะทีวีนะครับอืมซื้อมาเฮ็ดอีหยังหรือประดับไว้ซื่อๆหรือจังไดนะครับเชื่อว่าหลายคนเตรียมตัวแล้วนะครับเออเสียบปลั๊กไว้รอเด้อพี่น้องเสียบปลั๊กไว้สิบห้ากันยายนนี้ครับหนึ่งทุ่มตรงนะครับวันจันทร์ถึงวันพฤหัสนะครับรอดูลูกสาวว่าจะได้ออกเยอะไหมนะครับก็น่าจะประมาณนึงอยู่ดอกพี่น้องเนาะน่าจะประมาณนึงอยู่จะได้เป็นตัวละครแบบใดก็ต้องรอติดตามนะครับคิดว่ามวลครับขึ้นชื่อว่าสงครามหมอลำเนาะทางช่องวันนะครับสามสิบเอ็ดเด้อนะครับนอกจากอุ๋งอิ๋งแล้วถามว่ามีใครอีกพี่น้องอ่ะเดี๋ยวมีใครอีกบ้างก็ดารานำ นะครับแน่นอนครับมีพี่ต่ายอรทัยครับ นะมีพ่อเอะพร้อมด้วยพี่น้องมีพ่อเอะนะครับมีพ่อเอะ มีใครอีกนะ มีพี่ต่ายนะครับนี่พี่ต่ายอรทัยนะครับนี่เด มีพี่ต่ายอรทัยด้วยนะครับมีเบิ้ลปทุมราชด้วย นะมีเบิ้ลปทุมราชด้วยนะครับ มีเบิ้ลปทุมราชเดี๋ยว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 หากันนี่ดิ อืม นี่ครับมีเบิ้ลปทุมราชด้วยนะครับมีเบิ้ลปทุมราชด้วย อ่าแล้วก็ไผอีกอะหลายคนอยู่ได้พี่น้องหลายคนอยู่ นะครับนี่ มีบิวจิตพร้อมได้พี่น้องบิวจิตก็แสดงนะครับการทัศนะนี่นี่นี่บักเดียว นะครับบักเดียวก็แสดงพี่น้องบักเดียวบักเดียวบักเดียว บักเดียวก็แสดงครับ บักเดียวแม่พิมพาเข้ามานะนะครับแม่พิมพาพรสิรินะครับมาที่ว่าเสียงเสียงคือกันกับลูกสาวอะนะครับที่ว่าเสียงคือกันกับลูกสาวอุ๋งอิ๋งนะครับอ่า บ่แม่นเสียงคือกันกับอุ๋งอิ๋ง <laughs> บ่อุ๋งอิ๋งเสียงคล้ายๆกับแม่พิมพานะครับนี่นี่ที่หลายคนอยากเห็นแม่พิมพามาขึ้นเวทีกับอีหลาอีกครั้งหนึ่งเนาะก่อนหน้าเนี่ยช่วงที่อีหลาปังปีแรกครับอ่าบอสโจได้รับเชิญแม่พิมพามาเนาะร้องน้ำกันเสียงคล้ายกันครับพี่น้องนะครับเสียงคล้ายกันเด้อีหลากับแม่พิมพา นะครับอืมเสียงคล้ายๆกันครับแล้วก็ พอเอะไปแล้วนะครับมีไผอีกนี่บิวจิตพี่น้องบิวจิตชริยาก็แสดงด้วยนะครับนะแล้วก็ ข้าวทิพย์นะข้าวทิพย์ข้าวทิพย์กับมาพี่น้อง ใช่ล่ะเดี๋ยวหาก่อนนี่ข้าวทิพย์นี่เห็นมาพี่น้องหลายคนครับอันนี้ก็คือ อ่า เอามาให้เบิ่งครับว่ามีดาราผู้ใดแน่นี่นี่นี่พระเอกพระเอกน่าจะเป็นพระเอกหรือเปล่าบ่แน่ใจเด้อพี่น้องอันนี้ผมบ่แน่ใจว่าผู้ใดเป็นพระเอกเด้อครับ นี่ จรนนะครับจรนจรนพระเอกจรน นะครับ อืม แล้วก็ไผอีกอะ การทัศนาบักเดียวไปแล้วนะครับอืม เจเน็ตเขียวนี่ เด้อ นะครับ นี่ครับมีเจเน็ตเขียวด้วยมีพินุชวิลาวันนะครับแล้วก็อีอีสานพาสวบ นะ นี่แหละครับ ศิลปินดาราผู้ใดอีกนี่แอนนานี่แอนนา ไผอีกเนาะ ไผอีกที่บ้านได้เว้านี่ครับนี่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  นี่นะครับทิพย์มิรดาว่าซั่นแล้วก็เชษชนกเอาจริงถามว่าบางคนผมฮู้จักบ่ผมบางคนผมก็บ่ฮู้จักพี่น้องครับแต่ก็ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ฮู้จักครับบางคนก็บ่ฮู้จักอันนี้ต้องยอมรับอีหลีพี่น้องเพราะว่าบ่ได้เบิ่ง ทีวีถ้าเป็นนักร้องนี่สิพอฮู้จักอยู่พี่น้องอย่างเช่นเบิ้ลปทุมราชขาวทิพย์พี่ต่ายอรทัยพ่อเอ๊ะอย่างพวกนี้ก็ก็ฮู้จักครับพี่น้องแต่สองคนนี้เอาจริงผมยอมรับเลยว่าผมยังไม่รู้จักนะผมยังไม่รู้จักนะครับยังไม่รู้จักนี่แหละยังไม่รู้จักตอนนี้แหละ นะครับก็ยังไงก็ฝากรอติดตามรับชมนะครับเป็นกำลังใจกับลูกสาวด้วยนะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งโอ้ยลืมลืมลืมนี่นี่เพชรว่าสันบทอันนี้ก็ เคยเห็นอยู่นะครับแต่ว่าผมบ่รู้จักชื่อเพิ่นแต่เพิ่งรู้จักนี่แหละ นะครับ ผู้ใด รอครับผู้ใดเฝ้ารอมาเพื่อที่จะเห็นลูกสาวได้แสดงละครนะครับก็เป็นอีกหนึ่งความสามารถบทบาทของอีหลาอุ๋งอิ๋งเนาะประสบการณ์ของเพื่อนแล้วกันนะครับเป็นประสบการณ์ครั้งแรกในการแสดงละครเนาะหลังจากที่เพื่อนได้แสดงแต่ เอ็ม วี เป็นบ่พี่น้องแสดงแต่ เอ็ม วี เพลงบัดนี้เพื่อนได้แสดงละครก็ ก็รอติดตามเบิ่งครับว่า ลูกสาวสิแสดงเป็นยังไงนะครับอ่าการแสดงของลูกสาวจะเป็นอย่างไรนะครับนี่ รอติดตามดูนะครับ อ่ารอติดตามดู โอเคเนาะพี่น้องนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้อง ขอลาไปก่อนนะครับเอาไว้พอกันใหม่ คลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะนี่สงครามหมอลำวันที่สิบห้ากันยายนนี้นะครับ วันจันทร์ถึงวันพฤหัสโอ้สี่มื้อเลยพี่น้องสี่วันหนึ่งทุ่มตรงนะครับจังไดก็ ฝากติดตามลูกสาวครับคอมเมนต์เข้ามาครับผู้ใดรอครับผู้ใดเสร็จแล้วผู้ใดเสียบปลั๊กรอแล้วนะครับคอมเมนต์เข้ามาได้ทักทายกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับฝากติดตามผมด้วยพี่น้องเด้อนะครับมีข่าวสารอะไรจะมาเล่าให้ฟังอีกครับสวัสดีครับ